สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอมก็ จะชวนเพื่อนๆมาทานทอดมันปลานะคะ เอมทำอาหารกลางวันนะคะ ก็ ทอดแค่พอกินนะคะ เพราะว่าเอมกินอยู่คนเดียวนะคะ เอมอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าคุณแฟนแกอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็ นี่แหละค่ะ ก็ทอดมันปลาเหลืองๆกรอบๆสวยๆนะคะ เพื่อนๆก็ มาค่ะ มาทานอาหารกลางวันด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอา อ่า วิดีโอสั้นๆ ลงยั่วๆเพื่อนๆก่อนนะคะ อ่าวิดีโอต่อไปก็จะเป็นวิดีโอทานนะคะ ก็ เอ็มขอตัวไปทำส้มตำก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูมาชมคลิปของเอมช่วงตอนที่เอมนั่งทานส้มตำแล้วก็ ทาน ทอดมันปลาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและ กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ